โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Game Grand Piece Online อีกเช่นเคยนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ กับการ farm ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะก็คือซีรีส์ที่ผมตั้งชื่อไว้แหละว่าคือ GPO Newbie อะนะคิดชื่อคลิปไม่ออกจริงๆ โอเค ใน part 2 นี้นะครับ จะฟาร์มเวลตั้งแต่ 16 ถึง 30 นั่นเองนะครับ ที่ที่เราจะไปเนี่ยก็อยู่ใกล้กับเกาะแรกของเราเลยนะฮะวิธีไปง่ายๆนะครับผมให้เรามาหน้าเกาะตรงนี้เนาะแล้วก็คุยกับคนนี้ครับผมฮาคุนะ โอเค เมื่อคุยแล้วเขาก็จะให้ถังน้ำกับเรามานะครับผมให้เอาไปส่งที่แซนโดรานั่นเอง แล้วก็เราก็จะได้แซนโดรา Eternal Post มาด้วยนะครับ อันนี้ โอเค แล้วมันก็จะบอก ทางที่ไปของแซนโดรานะครับ ซึ่งไปทาง W นั่นแหละ อยู่ใกล้ๆนะครับผมก็ ใช้เรือที่เราซื้อเมื่อจาก part ที่แล้วมาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีผล ไม่ได้กินผลนะจริงก็ว่ายไปก็ได้นะครับผม แต่ว่า มันจะเหนื่อยเปล่าๆนะครับ เพราะว่า มันจะมีพวกฉลามมาด้วยนะครับผม โอเค ไป เดี๋ยว อย่าลืมกด equip เรือด้วยครับ ฟึบ โอเค แล้วก็ ไปที่ทะเลแบบที่มันไม่มีพื้นดินนะ แล้วมันก็จะเสกเรือได้นะครับผม ต้องออกห่างมานิดนึงอ่ะ โอเค ถึงแล้ว แล้วก็ไปเลยครับผม ถือ Eternal Post ไปก็ได้ อย่างนี้ ไป let's go ครับผม แค่นี้แหละ อาจจะเดินทางช้าหน่อยนะครับผม ความเร็วมันอยู่ที่ 24 เองนะค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะครับ เกาะไม่ต้องรีบครับผม เกาะมันอยู่ใกล้กันนะ อยู่ใกล้กันมากเลยถ้าเทียบกับเกาะอื่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอใช้เวลาในการเดินทางแป๊บ โอเค เห็นเกาะแล้ว อยู่ใกล้นิดเดียวเอง แต่ว่าเดินทางช้าเพราะว่าเราใช้ rowboat เนาะ คือเป็นเรือเล็กอ่ะ ค่อนข้างเดินทางช้านะ โอเค ถึงแล้ว พอเราถึงแซนโดล่านะครับ ก็จะมีพวกทรายอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม โคตรบังตานะฮะจริง แล้วก็ถ้าเกิดเราจอดเรือชิดทรายไปนิดหน่อยนะครับ มันก็จะเกิดอย่างนี้เนาะ ถ้าเกิดเราไปนั่งเนี่ยมันจะเผานะ ก็ปล่อยมันไปเถอะนะ โอเค แล้วก็เราเอาถังน้ำมาเสิร์ฟนะครับผม <laughs> ไม่มาเสิร์ฟ เอาถังน้ำมาให้ คนนี้นะครับ คนแก่คนนี้นะ คุณลุง โอเค แล้วเราก็จะได้ XP เล็กน้อยนะครับ เดินมาก็อย่าลืม save จุดที่โลโบด้วยนะครับ ไม่งั้นถ้าตายได้เดินทางใหม่แน่นอนนะครับ โอเค ก็จุดฟาร์มก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม วิธีฟาร์มก็ปกติครับ รับ quest แล้วก็ต่อยตามปกตินั่นเองนะครับผม นี่เขาจะให้เราฆ่า7ตัวแล้วก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็จาก part ที่แล้วนะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับ ผมเมนไว้ว่าให้กดปุ่ม spacebar ค้างตอนตีนะครับผมก็มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะถ้าเกิดกด spacebar ค้าง โอ้ไม่ได้ว่ะกดบล็อกอีก ประมาณนี้มันก็จะทุบขึ้นด้านบนเนาะก็เป็นการทำจังหวะเล็กน้อยไปนะ ก็ดีนะก็ดีนะครับผม ปุ๊บปุ๊บนี่ก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเค ฟาร์มง่ายอยู่นะแล้วก็อย่าลืมที่จะอัพ stat ด้วยนะครับ ซึ่งเวล15แล้วผมยังไม่ได้อัพ stat เลยครับผมก็เอาไปอัพ strength หน่อยดีกว่าได้ตีแรงๆนะครับ โอเคก็ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเราได้ฝึกจากจุดฟาร์มจุดแรกแล้วเนาะก็วิธีต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมใช้ปืนคู่ใจของเรานะขึ้นไปบนบ้านตรงนั้นนะครับผมก็กระโดดมาตรงนี้นะครับกด control แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคเราก็จะมาอยู่บนนี้นะครับแล้วก็ใช้ปืนของเรายิงไปนะครับผมก็ให้แนะนำให้ยิงทีละตัวนะครับถ้ายิงหลายตัวเนี่ย มันจะยิงแบบว่า damage มันไม่ซ้อนกันเนาะก็มันจะยิงโดนทีละตัวนะครับก็แนะนำให้ ยืนขอบๆนะแต่ระวังตกด้วยนะครับผมแล้วก็ยิง spam R ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ถ้าโดนหัวก็จะติด คูณ2นะครับผม โอเค level up แล้ว ไวอยู่นะพูดถึงก็ช่วงแรกก็ level up ไวนะครับแต่ว่าอาจจะฟาร์มยากหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะครับให้เวล30นะครับก็เวลตรงนี้ฟาร์มตั้งแต่16ถึง30เนาะก็ฟาร์มตามที่ผมบอกไปนะครับแต่เกาะแซนโดล่าเนี่ยจะมี2ชั้นนะครับถ้าสังเกตดีๆจะเป็นชั้นด้านบนกับตรงนี้เนาะซึ่งด้านบนเนี่ยถ้าเกิดเราขึ้นไปนะ อุ๊ยนี่ไงด้านบนก็จะเป็นตัวยิงปืนนะครับผมก็ให้ระวังด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการบาซูก้าให้ตีบอสตัวตรงนู้นนะครับซึ่งผมแนะนำว่าอย่าตีดีกว่านะครับเพราะว่าตีค่อนข้างยากเนาะโอเคก็เดี๋ยวผมจะฟาร์มตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเอาจริงด้านบนไม่ค่อยมีอะไรนะแค่เป็นตัวยิงเฉยๆนะครับก็อาจจะสู้ยากนะแนะนำว่าถ้าเกิดช่วงแรกเวล16ถึง30เนี่ยไม่ต้องไปข้างบนไม่ต้องไปยุ่งกับข้างบนเลยนะฮะฟาร์มตรงนี้ให้ถึง30แล้วก็ให้เราเวลสูงๆค่อยกลับมาฟาร์มเอาบาซูก้าด้านบนก็ได้นะโอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ถึงเวล30ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันนะครับผม
6 hours later.
โอเคเสร็จแล้ว โอ้โหมอนมากันเต็มเลย ไประบายหนี หนี <laughs> ดูดิมอนด้านบนก็เล็งทุกคนมัน bug นะไม่ใช่อะไร หนีก่อน โอเคตอนนี้ก็ เวล30แล้วนะครับผมก็ ฟาร์มก็ค่อนข้างนานใช้ได้นะครับเพราะว่าผมใช้แต่ปืนเนาะ <laughs> เอาง่ายๆเลยขี้เกียจต่อยปกตินะครับแต่แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่รีบเนี่ยแบบอยากให้ฟาร์มเวลไวๆแนะนำให้ต่อยมากกว่านะเพราะว่าการที่เราต่อยเนี่ยมันรีด damage ได้ไวกว่าการยิงเนาะซึ่ง การยิงเนี่ยไว้สำหรับแบบว่าขี้เกียจอะ ง่ายๆนะแล้วก็อย่าลืมมาอัพ stat นะครับผมถึงผมจะใช้แต่ปืนนะแต่ก็ จะไม่อัพกัน mastery นะครับ ผมว่าค่อนข้างไร้ค่าเลยทีเดียวหลังๆเนาะโอเคก็ผมว่าน่าจะเอาไปอัพ strength 51 แล้วตอนนี้ก็น่าจะอัพ defense หมดเลยครับผม 39 โอเค ว่าน่าจะประมาณนี้น่าจะได้ stamina ไม่จำเป็นก่อนครับ stamina น่าจะต้องอัพตอนที่เราได้ขาดำหรือ black leg นั่นเองนะ โอเคเวล30 แล้วชิวๆครับผมคลิปนี้ก็อาจจะสั้น คลิปช่วงแรกอาจจะสั้นเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่า คือมันไม่ค่อยมีอะไรไงก็จะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่เพิ่งฟาร์มก็สู้ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ จะไปฟาร์มที่ต่อไปในเลเวล 31-50 ก็รอติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม คลิปหน้าจบไวมาก <laughs>